สบายดีปะลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่า มื้อนี้กินข้าวเช้าปะลุงเอ้ย ป่นกบ อันนั้นก็สิเป็นของแกะปะลุง มะเขือ ตัว อุ้ย กินละปะลุงเอ้ย น้องบีโตแสบ
สบายดีปะลุงเลยไหม สบายดีปะลุงก่อนกิน
ข้าวเด้อ
เออ สบายดีปะลุงกินข้าวเด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดีปะลุงก่อน
ฝากติดตามเด้อปะลุง
กินข้าวนำกันเด้อปะลุง
พี่น้องกินข้าวซะ
สบายดีปะลุง กินข้าวเช้านำกันเด้อปะลุง น้องบีโตแสบ
เออ ของผมนี่ นี่
หากันกินซั่วกบหรือป่นกบอันนี้ก็บ่ฮู้
ซั่ว ซั่วกบ ซั่วกบ
นี่ย่ำไปไปห่อมันก็
ห่อข้าวต้ม
ห่อขนมบ่ ห่อขนม
ข้าวต้ม
ห่อข้าวต้ม
ซอย อยู่บ้านโนนสูง
เลยกินข้าวสี่คน
น้อยแค่น้ำมันไปน้ำ
มาหากันไปกัน
ไปน้ำบ่ ไป นี่รับมาไปน้ำกินข้าวร้าย
เขากินข้าวได้
ขอไม่ได้ไป มาหาเราให้จับเลย
ตำ มา มา มา
ไป ไป กินบ่
ฮะ
ฮะ
ไป ไปให้ใช่ป่ะ ย่อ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 
น้องบีมอิ่มบ่จ้างคือถอยออกมาให้ไปนั่นนะกินข้าวได้
มันมีข้าวต้ม
สดกับปลาลูกให้บาท
ก็กว่าค่ะ
มันเผ็ด เผ็ด
ไปลงก็
มันเผ็ดบ่กินแล้วค่ะ
ให้หมดเลย
สดลูกเผ็ด สดแค่บาท ตัวแน่นอน
พ่อ
มันเผ็ดลูก
ไปแม่ ไปแม่
ลูกจับ
ไปแม่
จับเนาะ
คักๆ ดูนะแซ่บ
อีกเดือนหน้าจะแห้ง
นี่ป้าเห็ดนะ
ตัวไหนเนาะ
เห็ด
นั่น อีกเดือนหน้าแห้งมัน
เห็ดแม่ แม่
อยากกินอั่วไหมฮะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ได้ ขอข้าวเหนียวนะครับ
น่าตากหอม
ได้ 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 ได้
ขึ้นไปส่งโรงแรมทุน
นะ
สัญญาไปส่งอยู่ให้ฟัง แล้วกลับมาเยี่ยมมันเริ่มดึกแล้ว
ลงได้
เออบ่ได้
จนพวกเราเมื่อ
อืม ญาติ ไม่ได้ยอกกับญาติ
อ๋อกระตุกไม่ใช่นะ กลับไปแล้วอ๋อกระตุกไม่ใช่
อ๋อ
เด้อเด้อ
โอ้โอ้โอ้
ไม่เอาเด้อกิน
อืม
กินหนักคอ
เริ่มแล้ว
ดู
เอ้ยปะปะ
มาให้นะบอกเอง
หยากินไร เด้อเด้อ อืม อืม
สด
อืม
ยังไม่เห็ด
เป็นยอดนี่น้องบี
เอาค่ะท่านน้องนี่
กินเผ็ดกันเลยอืม เอาเอาเอา อืมบ่
ตีนน้องนี่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
น้องนี่อย่าเฮ็ด
เดี๋ยวมันเดี๋ยวพออะไรเอง เออเออลงมาเออเออ กิน
เออ
เอาไปหนัก
กินน้
น้ำมันน้ำน้ำ
เอาไปเอาไปเดี๋ยวไอ้เอามากิน ก่อนมาเขาไปอิ่มแล้วก่อน เอามุม มุมมุม เอา
อ้าว
เอาเกลือไป
เคยเนี่ย
นี่นะ
เออเอามาวันนี้
เอามาคือข้างกบ แซ่บ
แล้วลูก
กลางบ่
กินผัก
อืม
น้องมีบ่มักผัก
น้องมี
ก็ได้พักเลยก็ได้พัก
โบพัก บอก
อืม
พักพัก
มากินมากินพอ
พักเลยพัก
โบพัก
ป้าป้าป้า
บอกก็
เออป้าป้า
โอ้
ลูกนะ
คำหนึ่ง
เผ็ดลูก
คำหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มาป้าป้า
ต้นมาปะ
อืมตอน
ก่อนงู ก่อนงู
ตอนครบลูก
น้องบีก็ดื้อแฮงพี่น้องเอ้ย ดื้อขนาด
ออกไปได้นะ
จะเมื่ออยู่บ้านงาน
อยากไปกันต้องกินข้าวหลายๆได้สนอเฮาบ่ไปนำนะ
กินข้าวหลายๆ มาข้าวจะเมื่อไหร่ กิน กินดีๆ กิน
นั่งแม่ไปนั่งตักแม่
กินรถแม่
เด้แม่เปาะนั่งกัน
ไม่ปอด
น่าเห็นบ่
ทำผักลงดิ
ดื้อแล้วลูกเด้อ แต่ละปลาลุงโอ้ยปลาลุงก็น้องบีขี้ดื้อแท้ น้องบีใหญ่ก็น้องบีบ่ดื้อดอกเนาะ
ง่ายแล้วแม่ ง่ายแล้ว ง่ายแล้ว
น้ำใหญ่แล้ว
ง่ายแล้ว
แล้วน้องบีก็ไปโรงเรียนเนาะเฮ้ยเนาะ
เอาบีไปเรียน เรียนใช่ปะ
เรียนอยู่พอแล้ว
เรียนอยู่บ้านเฮา
อยู่วัดพอแล้ว
อยู่บ้านเฮาแล้ว
มันต้องไปกำนันตกไปเรียนให้จบ
มาพี่เก่งเลยใช่ไหม
น้ำไปน้ำ
แม่ก็ซื้อรถเก็บหน่อยให้อีนาง
บ่เคยมอดได้อันมอดนี่ จบห้องป.4เอาไก่เล็กออก
ออกหมดหมด
เอาไก่เล็กออก
ยังออกหมดหมด
เอาสิง่ายมันดำหน้าง่าย
เอาสิดำนา
ขี่ยำหน้าบ่
ดำนา
รถหนาบ่บ่
เรือตัวเอกดำหน้าบ่
ว่าหากำหน้า
ใหญ่ซะก่อน
อิ่มแล้ว
ว่าเด้อ
อ๋ออิ่มบ่ล่ะ
เหลือแต่แม่นะพอก็อิ่มแล้วพอก็กินบ่ได้
กินหนักไป
แล้วแต่มันน้องมอสคนเดียวไปเนี่ย
มาเถอะแม่เออ
มาเลยแม่เอ้ย แม่น้องมอสตัวบะขาวค่ะ
ไปใช่ปะ
เอาเติมน้ำมันอยู่เผาวันเนี่ย เผาวัน
มันยังลายอยู่แล้วน้ำมัน
โอ้ย
แซ่บๆลุงเอ้ย
แซ่บๆกินมาตีตับ
ไปเบิ่งน้องแล้วพอ
เจ้าอยู่ไปใช่เปาะ
ได้ขี้มัน
เออพอน้องมอสไปอีกซี่แล้วปะลุงเอ้ย
ออกไปน้
ที่เขาเรียกไปอีกซี่
น้ำ
ตัวแม่น้องมอสกินผู้เดียวปะลุงเอ้ย
ถ้าก็อิ่มไปพี่น้องเอ้ย
อิ่มเบิดแล้วเนาะ
มันไม่ต้องมัด
มันเยี่ยกับไปบ้านสูงจะกินข้าวยังถ้าพอกินบ่
นั่ง
กินข้าวมา
อาเด้อบอกเพิ่น ว่าอาจะพาไปหาหน่อไม้เช้าๆเหรอ
เออ
มากเลยห่อกระต้ม
เอามากินได้ลูก
โอ้แม่เสียงแม่น้องมอสใจบักเกลือโขบโขบโขบเลย ฮอนี่น้องมอสขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องมอสในเด้อปะลุง
สบายดี
ตัวปะลุงเลยยังเหลืออยู่ ไปแล้วปะลุง